มาครับผมวันนี้ครัวหลวงกุ๊กนำเสนอเมนู แกงส้มปลาหมึกไข่ยัดไส้ครับผม โรยอย่างอู้ลาวมือนี้ มาครับมากินข้าวกัน ว่านเจี๊ยบลาว มาครับผมว่านเจี๊ยบครับตั้งน้ำไม่เดือดครับผมใส่เครื่องแกงครับผมใส่เครื่องแกงส้ม กับกะปิครับผม คนเครื่องแกงกะปิให้เข้ากันครับผม น้ำแกงเดือดเลยครับผมใส่ปลาหมึกยัดไส้ไปเลยครับผม
พอพอไหม
อืม
โอเคไปเลย
ใช่ไหม ปลาหมึกตัวเติบๆเลยครับผม ไปเลยครับผมปลาหมึกสุกเร็วเร็ว ใส่เป็นผักรวมนะครับผม คุณผักกระจุ่มน้ำแกงเลยครับผม เดี๋ยวก็มาปรุงรสกันเลย ปรุงรสกันครับผม น้ำปลา รสดี เกลือ เอาผงนัว เกลือ น้ำตาล ตบท้ายด้วยน้ำมะนาวจ้า โรยเดือดก็กินได้เลยครับผม มาครับมากินข้าวกันว่าพี่น้องเออโคตรฟินแล้วมือนี้ครับผม